การตายของ สิบสอง อสูรจันทรา อดีตข้างแรมที่ หก เคียวไก คู่ต่อสู้สุดท้ายคือทันจิโร่ แต่ตีกลองวับไปวับมาก็แล้ว หมุนห้องก็แล้ว สลับบนล่างก็แล้ว รัวกลองเป็นเพลงร็อกก็แล้ว แต่ก็โจมตีทันจิโร่ไม่ได้อยู่ดี สุดท้ายตุยเพราะปานวารีกระบวนท่าที่ เก้า ข้างแรมที่ หก คามานุเอะทะลึ่งนินทาเจ้านายในใจตอนเขากำลังโมโห แต่เหมือนจะคิดดังไปหน่อยเพราะมุซันดันได้ยิน ก็เลยโดนเขมือบไปตามระเบียบ ข้างแรมที่ ห้า รุย คู่ต่อสู้คนสุดท้ายคือทันจิโร่กับกิยู จริงๆน่าจะสู้ได้แต่เบียวครอบครัวจนได้เรื่อง แบ่งเลือดให้อสูรกากๆคนอื่นจนตัวเองอ่อนลงไม่รู้ตัว จนโดนกิยูมาปิดงานไปแบบชิวๆ ข้างแรมที่ สี่ โมคาโกะ สภาพพอกันกับคามานุเอะ ยืนหนึ่งเรื่องขี้ป๊อตในกลุ่ม สิบสอง อสูรจันทรา เจอนักล่าอสูรผ่านมาก็หนีไปซ่อนตลอด สุดท้ายก็ตุยอยู่ดี แต่ไม่ได้มาจากนักล่าอสูรนะ มาจากเจ้านาย ข้างแรมที่ สาม วาคุราบะ เห็นตัวเองถ้าจะไม่รอดเพราะเพื่อนโดนกินก็เลยวิ่งหนี สุดท้ายซวยกว่าเพื่อนเพราะโดนหักเป็นป๊อกกี้แทน อดีตข้างแรมที่ สอง ไฮโร่ คู่ต่อสู้คนสุดท้ายคือเคียวจูโร่ ตั้งใจโชว์เท่เพราะมีทั้งระเบิดทั้งปืนไรเฟิล แต่ชอบเอาไปสู้ไกลๆเพราะน่าจะกลัวยิงไม่โดน พอเริ่มสู้ไม่ได้ก็ทิ้งปืนไปเบียวถือดาบซะงั้น รวมร่างกับหมาของตัวเองเป็นหมาตัวใหญ่ก็แล้ว สุดท้ายเคียวจูโร่ก็ชนะอยู่ดี ข้างแรมที่ สอง โรคุโระ เป็นพวกโทษทุกอย่างยกเว้นตัวเอง พอไม่ถูกใจก็เลยไปขอพลังมุซันเพิ่ม เจ้านายก็ไม่พอใจเพราะลูกน้องไม่พัฒนาตัวเอง สภาพก็เลยเหมือนเพื่อนอีก สาม ตัวก่อนหน้านี้ อดีตข้างแรมที่ หนึ่ง ตัวอะไรก็ไม่รู้มีแต่ชื่อไม่มีหน้า ไม่มีแม้แต่บทในตอนพิเศษ รู้แค่มีพลังสร้างภาพลวงตาได้ โดนซาเนมิจัดการก่อนขึ้นมาเป็นเสาหลัก ข้างแรมที่ หนึ่ง เอ็นมุ รอดจากมุซันได้เพราะโรคจิตถูกใจเจ้านาย เห็นตัวเล็กๆแต่จริงๆแล้วกินจุ ชอบกินชาวบ้านตอนเขากำลังฝัน เขมือบคนพร้อมกันทั้งโบกี้รถไฟก็ทำมาแล้ว คิดว่าตัวเองบ้าแล้วเจอทันจิโร่บ้ากว่า เพราะมีวิธีออกจากความฝันได้ สุดท้ายโดนปราณตะวันกระบวนท่าที่สองตุย ข้างขึ้นที่ หก ดาคิกับกิวทาโร่แทนที่จะชนะกลับลำบากลำบนเพราะดาคิทำตัวเป็นเด็กโหงมัวแต่บูลลี่พวกทันจิโร่จนโดนเสาหลักมาจัดการ ดาคิอ่อนขนาดพริบตาเดียวก็โดนเชือดแล้ว ต้องลำบากพี่ชายออกมาช่วย พอแยกร่างเสร็จก็ต้องให้กิวทาโร่มาแบกอีก สุดท้ายเจอพลังแห่งผองเพื่อนและอนิเมะเข้าไป ก็ไปเกิดใหม่พร้อมกันเลยละกัน ข้างขึ้นที่ หก ไคงาคุ มาแทนที่ดาคิกับกิวทาโร่ เมื่อก่อนเป็นศิษย์พี่ของเซนอิตสึ ดวงตกไปเจอข้างขึ้นที่หนึ่งก็เลยกลายมาเป็นอสูรหวังว่าจะรอด แต่เจอเซนอิตสึเปิดปราณอัศนีท่าใหม่มาจัดการ สรุปก็กลายเป็นว่ามาเป็นอสูรแล้วก็ตุยอยู่ดี ว่ากันว่าที่เขาใช้ปราณอัศนีกระบวนท่าที่หนึ่งไม่ได้เพราะเก็บดาบไว้ผิดที่ คนอื่นเขาเอาไว้ที่เอว พี่แกเบียวเอาดาบไว้ที่หลัง ข้างขึ้นที่ห้าเกียโกะ แพ้เพราะดันมัวแต่เบียวศิลปะ ไปเจอฮากาเนสึกะเบียวกว่าก็เลยยอมไม่ได้ จนโดนเสาหลักหมอกลากไปสู้ด้วยพ่ายแพ้ในฐานะศิลปินว่าแย่แล้ว ไปวัดฝีปากกับไอเด็กปากแซบบางคนก็ดันแพ้อีก โมโหจนต้องงัดร่างโหดออกมา พูดขิงกิน airtime ไปเกือบนาที บอกว่าคนที่เคยเห็นร่างนี้มีแค่ไม่กี่คน ต่อยไปสองสามทีก็โดนสับตุยไปเลย ไม่มีแม้แต่ flashback ข้างขึ้นที่สี่ฮังเทนงู ร่างแยกเยอะไปหน่อยก็เลยคุมพลังลำบาก เดี๋ยวตัวหนึ่งติดเล่นอีกตัวหนึ่งขี้โมโห สู้ไปสู้มาพอเริ่มสู้ไม่ได้ก็เลยต้องเปลี่ยนแผนใหม่ รวมร่างเป็นเด็กเวรไปสู้กับเสาหลัก อีกด้านก็กลายร่างเป็นลุงยักษ์กับลุงแคระแยกกัน แต่ทันจิโร่จมูกดีเกินไปหน่อยก็เลยโดนจัดการอยู่ดี ข้างขึ้นที่สี่นาคิเมะ ขึ้นมาแทนทางเทนงู มัวแต่สร้างปราสาทปั่นโอบาไนกับมิซึริจนไม่รู้ตัว โดนยูชิโร่ย่องมาล้างสมอง ลำบากลำบนไปถึงมุซันเพราะกำลังจะโดนลากไปสู้นอกปราสาทไร้ขอบเขต สุดท้ายโดนมุซันทำลายทิ้งเพราะหมดประโยชน์ ข้างขึ้นที่สามอาคาสะคู่ต่อสู้คนสุดท้ายคือทันจิโร่กับกิยู สู้ไปขายประกันไปสักพักก็เจอทันจิโร่เล่นบทดราม่าใส่จนเริ่มเห็นภาพหลอน พอดีภาพชัดไปหน่อยจนถึงขั้นเห็นเมียตัวเองมาตามกลับบ้าน ก็เลยยิ้มให้ทันจิโร่ไปที แล้วระเบิดตัวเองทิ้งมุซันไปอยู่กับเมีย ข้างขึ้นที่สองโดมะ บ้าเก็บข้อมูลจนได้เรื่อง อุตส่าห์กินเสาหลักไปได้หนึ่งคนแล้ว ก็ยังมีอารมณ์ไปเล่นกับคานาโอะแล้วก็หมูป่าต่อ ตอนสู้ก็มัวแต่โม้จนลืมเช็คร่างกาย สุดท้ายตัวละลายเพราะพิษของชิโนบุ ก่อนไปรับกรรมก็ยังมี moment in love กับสาวเขาอีก ต้องโดนด่าว่าไปตายซะก่อนถึงจะตุยได้ ข้างขึ้นที่หนึ่งโคคุชิโบ อุตส่าห์โชว์ของอย่างเท่หนึ่งรุมสามเสาหลักแบบชิวๆ สู้ไปสู้มาเสาหลักก็เปิดร่างทองมาสู้ด้วยจนเริ่มเสียเปรียบ แต่พลังฟื้นตัวพี่แกก็โหดเกิน ขนาดหัวกับตัวแยกกันแล้วก็ยังงอกใหม่ได้ ติดอยู่ที่งอกมาแล้วเห็นเงาตัวเองสะท้อนในดาบแล้วตกใจ รับสภาพตัวเองไม่ได้ก็เลยยอมตุยเองเลยละกัน ใครอยากรู้เกี่ยวกับเสาหลักทุกคนในดาบพิฆาตอสูร กดดูคลิปนี้ต่อได้เลย